ถ้าเพื่อนๆนะครับ render แล้วปรากฏว่ามันมีพื้นอะไรแปลกๆขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง ในโมเดลนะครับ มันเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอ render นะครับ มันกลับมีพื้นแปลกๆนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ก็ให้มาดูตรง Asset Editor นะครับนะแล้วก็ให้เพื่อนๆดูในส่วนของ Geometry นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บอ่าทีนี้ให้เพื่อนๆดูในส่วนของ Infinity Pan นะครับนะให้เราคลิกลบ Infinity Pan เลยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาจาก โมเดลบางตัวที่เราดาวน์โหลดมานะครับอ่าลบตรงนี้เลยนะครับ อ่ามันจะมาจากโมเดลบางตัวที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มันติด Infinity Pan มาด้วยนะครับ แต่ว่าบางทีเอ่อมันแบบ มัน Infinity Infinity Pan มันเล็กมากนะครับ เราหาแล้วก็หาไม่เจอนะครับ ก็ให้มาเรามาลบตรง Geometry ตรงนี้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ render นะครับ ทีนี้เราก็จะ render ได้ปกติแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า นี่ render เป็นกล่องนะครับ ได้ปกติแล้วนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ